สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูดวงรัตน์จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับตัวอักษรภาษาอังกฤษพร้อมคำศัพท์กันค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ A A ant มด เด็กๆพูดตามครูนะคะ A ant มด B B bird นก เด็กๆพูดตามครูนะคะ B bird นก C C cat แมว เด็กๆพูดตามครูนะคะ C cat แมว D D dog สุนัข เด็กๆพูดตามครูนะคะ D dog สุนัข E E egg ไข่ เด็กๆพูดตามครูนะคะ E egg ไข่ F F fish ปลา เด็กๆพูดตามครูนะคะ F fish ปลา G G goat แพะ เด็กๆพูดตามครูนะคะ G goat แพะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้ฝึกอ่านกันไปบ้างแล้ว พอจำกันได้ไหมคะ คราวนี้คุณครูจะให้เด็กๆเล่นเกม พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ เด็กๆดูสิคะ รูปนี้รูปอะไร จะต้องคู่กับตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวไหนถูกต้องค่ะ คู่กับตัว A เด็กๆดูสิคะ รูปนี้รูปอะไร จะต้องคู่กับตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวไหนถูกต้องค่ะ คู่กับตัว B B bird นก เด็กๆดูสิคะ รูปนี้รูปอะไร จะต้องคู่กับตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวไหนถูกต้องค่ะ คู่กับตัว C C cat แมว เด็กๆดูสิคะ รูปนี้รูปอะไร จะต้องคู่กับตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวไหน ถูกต้องค่ะ คู่กับตัว D D dog สุนัข เด็กๆดูสิคะ รูปนี้รูปอะไร จะต้องคู่กับตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวไหน ถูกต้องค่ะ คู่กับตัว E E egg ไข่ เด็กๆดูสิคะ รูปนี้รูปอะไร จะต้องคู่กับตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวไหน ถูกต้องค่ะ คู่กับตัว F F fish ปลา เด็กๆดูสิคะ รูปนี้รูปอะไร จะต้องคู่กับตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวไหน ถูกต้องค่ะ คู่กับตัว G G goat แพะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ ถ้าสนุกคุณครูจะทำคลิปวิดีโอแบบนี้มาให้ใหม่นะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ